One News ตรงไปตรงมา
ในวันนี้ชาวบ้านที่จังหวัดนครปฐมได้ร่วมกันลงชื่อคัดค้านการย้ายโบราณวัตถุในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์ไปเก็บรักษาและจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพื่อรวบรวมเสนอต่อกระทรวงวัฒนธรรมให้ทบทวนถึงเรื่องนี้ติดตามจากคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าครับ
ชาวนครปฐมหลายร้อยคนรวมตัวคัดค้านเคลื่อนย้ายโบราณศิลปวัตถุจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีตามแผนนายบวรเวชรุ่งรุจีอธิบดีกรมศิลปากรที่มองว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งนี้ไม่มีความก้าวหน้าเนื่องจากพื้นที่จำกัดระบบการรักษาความปลอดภัยทำได้ไม่เต็มที่และเจ้าหน้าที่ไม่มีความก้าวหน้าจึงเห็นควรย้ายโบราณศิลปวัตถุ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม รายการไปจัดแสดงไว้ในที่เหมาะสม นี่เป็นวันที่สี่แล้วที่ชาวบ้านตั้งโต๊ะลงชื่อคัดค้านบริเวณทิศใต้องค์พระปฐมเจดีย์ตั้งแต่เช้าจรดเย็นมีผู้มาลงชื่อ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนและดูจะไม่หยุดเพียงแค่นี้ส่วนใหญ่มองว่าศิลปะโบราณวัตถุในพิพิธภัณฑสถานแห่งนี้ไม่เพียงเป็นสมบัติล้ำค่าแต่ยังเป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่ชาวนครปฐมต้องช่วยกันรักษาไว้
การแก้ปัญหาเรื่องนี้ทำได้ง่ายกว่าเรื่องย้ายต้องเยอะ แล้วเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนด้วย อันนี้ต้องถามว่าการที่มันปล่อยมาเป็นอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งเป็นความผิดของใคร ไม่ใช่คนในจังหวัดแน่ๆ มันต้องเป็นเจ้าของหน่วยงานตรงนี้ก็คือของกรมศิลป์ใช่ไหม
ด้านนายสมชายรัตนอารีหนึ่งในกลุ่มรักปฐมนครกล่าวว่าได้รับเอกสารราชการอ้างว่ามาจากผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองถึงผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สองจังหวัดสุพรรณบุรีระบุค่าใช้จ่ายในการขนย้ายราว ห้าแสน บาทรวมถึงกำหนดเปิดนิทรรศการจัดแสดงโบราณศิลปวัตถุที่ย้ายจากนครปฐมภายในเดือนกันยายนนี้ทั้งที่ยังไม่มีหนังสือจากกรมศิลปากรมาอย่างจังหวัดนครปฐมจึงเดินหน้าลงชื่อคัดค้าน
มีระยะเวลาเสร็จสิ้นชัดเจนและที่จะจัดนิทรรศการนะครับอย่างนั้นตรงนี้ทำกันมาระดับหนึ่งแล้วล่ะมีงบประมาณชัดเจนว่าเรื่องการเคลื่อนย้าย ห้าแสน เรื่องการติดตั้ง สองล้าน เราจึงลุกขึ้นมาบอกว่าการที่ท่านจะย้าย โบราณศิลปวัตถุซึ่งขุดขุดค้นพบในนครปฐมไปไว้อีกที่หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยท่านควรถามเรา
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์ถูกยกฐานะเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในความดูแลของกรมศิลปากรเมื่อปี สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่อมาเมื่อโบราณวัตถุเพิ่มมากขึ้น กรมศิลปากรจึงอนุมัติงบประมาณ สร้างอาคารพิพิธภัณฑสถานหลังปัจจุบันขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบ จัดเก็บหลักฐานในวัฒนธรรมทวารวดี ช่วงอดีตที่รุ่งเรืองของดินแดนนครปฐม แต่ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวลดลง สวนทางกับค่าใช้จ่ายและการดูแลรักษา นี่อาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุให้ย้ายรวมพิพิธภัณฑสถานแห่งนี้ หลังการรวบรวมรายชื่อผู้คัดค้านทั่วจังหวัดนครปฐมแล้วเสร็จ กลุ่มรักปฐมนครจะไปยื่นรายชื่อกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ส่งต่อให้กระทรวงวัฒนธรรม เพื่อแสดงเจตจำนงว่าพวกเขาไม่ต้องการยกสมบัติให้ท้องที่อื่นเป็นคนดูแล รุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่า รายงาน
One News ตรงไปตรงมา